ทางด้านจังหวัดนราธิวาสประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจและการแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงานประจำวันของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 เมื่อวานนี้นะคะที่ห้องประชุมพระพิสัยสุนทรการชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่ 2 นายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมรับฟังการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจการแถลงสรุปผลการดำเนินงานประจำวันของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ผ่านการประชุมทางไกลโดยมีนายชาครีบำรุงวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานการแถลงข่าวประจำวัน
ในการนี้ที่ประชุมได้รายงานการคาดการณ์ปริมาณการจราจรในการเดินทางกลับของประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 สถานการณ์การดื่มแล้วขับในช่วงที่ผ่านมา และการรายงานผลการกำกับตรวจสอบร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งนายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ประจำด่านชุมชน ในการเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ตรวจตรา ป้องปรามและตักเตือนผู้มีพฤติกรรมเสี่ยง พร้อมเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะผู้ขับขี่ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายมากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีความผิดให้ดำเนินคดีในทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ
อย่างไรก็ตามสำหรับสถิติอุบัติเหตุสะสมของจังหวัดนราธิวาสระหว่างวันที่ 11-15 เมษายน 2568 เกิดอุบัติเหตุ 37 ครั้ง มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 42 ราย และเสียชีวิต 1 ราย ทั้งนี้พบว่าพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุคือการตัดหน้ากระชั้นชิด ขับรถเร็วเกินกำหนด และการไม่สวมหมวกนิรภัย